สีแดง เพื่อนหรือเปล่า ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล apa? ครับ
ร้อน
นี่คือโก้เนี่ย
ฮะ
นี่มันไม่เข้าคนดีแบบนี้
ฮะกูไม่เนี่ย
กระบี่
ฮะ
กระบี่
กระบี่เก้า
ป่านนี้ไม่เข้าคนดี
ไม่
<laughs>
ชอบมานานแล้วเปล่าฮะเกี่ยวกันลงกันมั่งรักมานานแล้วเปล่าฮะไม่เคยพบแรงจริงจัง ฟังทุกคืนเลยเปล่าฮะไม่รู้มีใครหรือยังไม่รู้ไม่อยากบอกคนมัน รักหรือเปล่าที่เธอบอกกันถ้าไม่จริงจังอย่าทำร้าย ถ้าพังเขาแล้วเรามาแลกหัวใจเธอว่าโอ
ร้อน
โอ้อากาศออกมาวะ
เคไหมคนดี
ฮะ
อากาศออกมาเลย
โอ้ สมองเลยว่าคนตองไม่หือแรง
เคไหมคน
อะไรอยู่รู้มั้ง
อ่า
นี่กูว่า
เรียกว่าสมอง10 โค9 โค
ครับที่มาแล้วก็ขอเชิญนะครับที่ก้าวที่นำเซ็ตซื้อบัตรซื้อตัวเก่าหาที่หนังด้านไหนนะครับ วัวโบแดงก็ ให้เตรียมไปเลยนะครับ นินสัพนัน นายเพชรรังนองนะครับ จนเป็นกูแรงนะครับ กับรถเป็นพยัคฆ์ขี้เมานะครับ เสียบัวนะครับเลยกูจ้องหลังซัดเป็นนาซักตอนไหนพุทธัง สวีนะครับกับข้าวเจ้าสมัง อาจารย์การเตรียมวัวไว้พร้อมเลยนะครับ ที่เราเปิดเป็นนัด
สวัสดีนะคะบีบีคนบาปจัดเสียงกันมีนาบาปจัดเสียงกันวันนี้เราอยู่กันที่สนาม
แล้วก็ พบกันอาทิตย์ที่ 26 นะครับสนามจดโกบ้านโกการองนะครับ
เข้าการองมีนาวัวตังมาตังวันนากูมี
ก็เป็นกีฬาพื้นบ้านของชาวจังหวัดชุมพร
วันนี้โคเอโคลานไม่มีมีนา มี 100,000 120,000 140,000 มีแล้วก็
ก็ให้การสนับสนุนกีฬาจนวัวนี้ที่สนามที่จนที่มาตรฐานของภาคใต้อีกสนามหนึ่งนะครับนะ
40,000 2 กูแล้วก็ 100,000 มี อากูมีนาวัวดังมาตังวันมีของสนาม
และรอบหน้านะครับรอบหน้า
เข้าการองมีนา
15 16ที่เลยครับนะ
รองว่ากูแรกมีนาว่ากูแรกนี่คือหลังซาดเป็ดนาซัก
เราติดขั้วแล้ว 6 คู่เปิดคู่นำรายการ1 ล้านนะครับ
ของนายสุสัต ชวีชุมพรบิกปอบข้าว
และต่อไปเราก็จะจัดให้ดีนะครับจัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันได้
เจ้าสมาง หรือว่าลุนตุน
มีความมันมีความสนุกสนานนะครับนำบัวดีทางภาคใต้
ลุงดุงบิก น้องอามินชวีชุมพรบิก
กับทางบ้านเรามาประกอบคู่ชนกัน
กูเด็กเป็นกูส้มมันกูเด็ก
ให้ได้
คุณซ้อมเป็นกูเด็กอ่ะ
รับได้ชมนะครับ เราจะกำหนดกันอีกครั้งนะครับไม่วันที่15
เปลี่ยนแล้ววะ
16นะครับนัดต่อไปกุมภาพันธ์นะครับ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่เราได้คู่นำรายการเราว่าติดไปแล้ว6คู่นะครับตอนนี้ นำรายการ1 ล้านนะครับ1,200,000
หน้ามีกูต้องการ
สวัสดีนะคะบีบีทุกคนบาปจัดเสียงจัดมีนาบาปจัดเสียงจัดวันนี้เราอยู่กันที่สนามเข้ากระรองมีนาว่าตังวัดตังว่านากูมี วันนี้มี 140,000 120,000แล้วก็ 42,000 กูแล้วก็ 100,000มี
รับวัววันนี้ หายเตรียมวัวเลยนะครับ ได้เวลาแล้วเราเรียกวัวครับทำการ จนเป็นกูเปิดสนามนะครับ
ในใบโปรแกรมมันมี
ระหว่าง
คู่ที่สองนี่เป็นคู่ที่หนึ่งเลยมีนาคู่สองเป็นคู่ที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งเป็นคู่ที่สองมีนาสลับคู่ละลามี
นินศักดิ์อนันต์ ของนายวัวเม็ดจากระนอง
คู่ที่หนึ่งนะมีนาคือข้าวเป็ดป่าไม้ของนายอุดม
กับโนดเพชรพยัคฆ์ ไอ้กีเมา ของนายโต้ตุงระยะสวีจุพรนะครับ
กระบี่ปอบโกโนด เพชรพยักหรือว่าขี้เมาของนายตุ
ก็ให้ตันเตรียมวัวไว้พร้อมเลยครับ รับตันที่มาแล้วนะครับมาแล้วก็ขอเชิญนะครับ
ตุงรายาชวีจุมพรบิก คู่หนึ่งนี่เดิมพันกับ 40,000บาทบิกนะ
เข้ามาพักผ่อนกันด้านในได้สบายนะครับที่นั่ง
รอหัวคุยหนึ่งเลยมีนะรอหัวคุยหนึ่งเลยมี
สงบสะดวกสบายนะครับ ถือว่าเป็นบอลมาตรฐานของบ้านเราซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่จังหวัดชุมพรบ้านเรา มีสนามชนโคที่มาตรฐาน
ร้อน
เป็นอันดับต้นๆของภาคใต้นะครับเป็นอันดับต้นๆของภาคใต้ ลูกรังสบายเดินทางสะดวก
อ่ะ
ก็ตอนพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงให้การสนับสนุนเราก็จะได้ทำดำเนินการ
กำลังเยอะๆกัน เอกดี อยู่ไหนอยู่ไกล
ได้ทำได้จบได้รับได้จนกันทุกๆเรื่องนะครับ
ขึ้นมาไหม เอาคนเดียว
ธอเข้ามาบอกรักโอ้โอ้มัน
อย่าดิ้นมานี่กันหนู นี่ไปกระบี่อย่าดิ้นนะ
กระติดอ่ะ
อันนี้
ติดปืนมานี่เนี่ย
นะครับตอนที่มาแล้วนะครับวันนี้ก็เราก็ขอสนับสนุนนะครับท่านสุภาพบุรุษก็300ท่านสุภาพสตรีก็เพียงแต่ละ200นะครับเราสนับสนุนกีฬาชนวัวของภาคใต้บ้านเรา นะครับวัวให้เตรียมมาด้วยนะครับนิน ศักดิ์อนันต์นายวัวเม็ดจากระนอง โนดเพชรพยัคฆ์อีเมาจากสวีให้ตัดเตรียมวัวไว้เลยนะครับให้เตรียมไว้เลยหลุนหนึ่งกุศล รับรองว่ามีความมันนะครับวันนี้มีความมันแน่นอนนะครับ สำหรับรอบต่อไปนะครับรอบต่อไปเรา เขียนติดกันไว้แล้ว6 คู่ ผู้นำรายการ1 ล้านนะครับ1,200,000 ท่านจะได้รับชมวัวดีวัวดัง มีประสบการณ์ชนทางภาคใต้มาแล้วนะครับตั้งสองไว้นะครับ กูแรกก็ให้เตรียมไปเลยครับให้ตันเตรียมบัวไว้พร้อมนะครับเดี๋ยวได้เวลา 11:30ก็จะ นำบัวกาสนามเพื่อทำการจดแข่งขันนะครับ
ได้เจอก็โดนใจ พี่เป็นใครถึงสวยจัง รอยยิ้มน้องก็หวานเหมือนน้ำผึ้งหยดนะ คิ้วก็โด่งดังผิวขาวหน้าก็สด วันนี้พี่ขอนุชแม่คุณ บ้านเธออยู่ในมากับใครมีแฟนหรือยัง อยากขอถามสักครั้งตอบพี่ได้ไหม มาด้วยความจริงใจไม่ขี้ฮอกสาบานได้ เพียงแค่อยากทักทายคุยกับเธอ ถ้าน้องน่ารักพันนี้จะให้แม่ไปขอ ไม่ได้แรงโอโรสินสอดเท่าไหน อย่าเรียกให้แพงเร่งครับแม่ยายว่าผมหาไม่ตาย เปิดตู้เปิดใจต้อนรับลูกชายคนนี้สักคนไม่รวยไม่เก่งแต่ขยันทำงาน สัญญาจากใจจะขอดูแลเคียงข้าง ไม่ให้เธอลำบาก เห็นใจ ตัดเอาสาว ที่บ่าวหลอกใครไม่เป็น ที่เห็นทะเลน ทะลึงก็แค่ยอกยอก